สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราพามาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ
ถ่ายต้นที่สวย
สวนทุเรียนบ้านรางวาน
ต้นที่สวย
ตำบลลาดบัวขาวนะคะ
ตามาถ่ายต้นสวยๆน้องตา
อะไรเอ่ย
มาทางนี้มาทางนี้
โอเคเลย เดี๋ยวเราไปชมตรง
เราจะค่อย
บ่อนะคะ ไม่ได้มา ดูแลหลายวันแล้วนะคะเนี่ย
ต้นไม่สวยต้องโค่นนะ มา
อายุทุเรียนเราตอนนี้ได้3 เดือนครึ่งแล้วนะคะ บ่อปลานะคะ
เดี๋ยวเนี้ยเนาะ
จะปลูกสลับกับ
ถ่าย บอกไม่ได้สร้างสรรค์
ต้นกล้วยนะคะส่วนกล้วย มีร่องน้ำ อันนี้นะคะดู ต้นสวยงามมากเลยนะคะ
ยังไง
นี่มันสูงแล้วมัน
3 เดือนครึ่งนะคะ3 เดือนครึ่ง
ต้องเปลี่ยนไม้
เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเปลี่ยนไม้แล้ว
ใหม่
แตกเป๊ะ
ต้องมีหลังคามุงให้เขาด้วย กลางด้วยสแลน แดดละเรื่อละเรื่อนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดู
เนี่ยตลอดแนวเลย
ข้างในกัน
เดินสวยๆเลยเดินไปเลยงูไม่มีงู
เนื้อที่7 ไร่นะคะ นี่นะคะดูนะคะ อีกไม่กี่ปีค่ะ จะได้ทานทุเรียนหมอนทองนะคะบ้านรางวาลนะคะ เดินชมกันนะคะ บ้านเราก็ปลูกได้นะคะ ทำโคกให้เขาหน่อยหนึ่ง แต่เขาไม่ชอบน้ำขังนะคะ จะไม่ชอบน้ำแฉะค่ะ ก็จะให้น้ำพอประมาณช่วงนี้ฝนตกก็น่าจะหมดฝนแล้วนะคะ อาจจะให้น้ำบ้างเว้นบ้าง วันสองวันนะคะ ใช้ระบบสปริงเกอร์ ไกลมากนะคะ น่าจะประมาณ200 ต้น นะคะ ไม่มีตายเลยนะคะเนี่ย ถ้าฝีมือครับ ฝีมือเกษตรกรส่งมาจากใต้เลยนะคะเนี่ยสุราษฎร์นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่แหละค่ะ ยังแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ มีร่องน้ำด้วยนะคะ ขออนุญาตพักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ